สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องลมคลิปกินสติ๊กนะครับ วันนี้ก็ เราจะพาไปตกปลาที่ไหนครับพี่คอม
บ่อหลังโรงเรียนแม่ตืนครับ
แม่ตืน
โรงเรียนแม่ตืนวิทยา
อำเภอลี้มั้งเหรอ
อำเภอลี้ครับ
อำเภอลี้นะครับ
ข้ามไปอำเภอลี้
ได้ข่าวว่าที่โรงเรียนนะครับ ได้ปล่อยปลาประมาณ 50,000 ตัว 50,000 ตัว 50,000 ตัวนะครับ ช่วงประมาณปี 2 ปีก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดให้ตกนะครับ ใน ค่าคันราคา 100 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งออกจากบ้านมานะครับ ก็ตอนนี้อยู่บ้านโฮ่งนะ อยู่บ้านโฮ่งที่ห้วยการนะครับ แล้วก็กำลังเดินทางไปที่ แม่ตืนอำเภอลี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปรอชมกันนะครับ ว่าจะมีสัตว์ใหญ่หรือว่ามีแต้มให้น้าๆชมกันกี่แต้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนแม่ตืนแล้วนะครับ ก็ มาดูสภาพหมายก่อนนะครับ พอดีมันมี2บ่อนะครับ มีบ่อนี้นะครับ กับบ่อตรงนู่นนะครับ เขาบอกว่าลงได้2บ่อนะครับ แต่ผมจะลองบ่อข้างบนนี้ก่อน เพราะว่าที่นั่งมันนั่งง่ายกว่านะครับ บ่อนู้นไม่มีที่นั่งเลยนะครับ ต้องมาฟันเองดู ท่านสทของเรานะครับ ตอนนี้ ขบกก็มีมีดละฟัน นี่ ขยันมากครับ จริงๆมันนั่งไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยคือมันเป็นหญ้าหมดเลยนะแต่พี่ต้นเขา ฟันให้นะครับ นี่ นั่งได้แล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเรา มาตั้งของแล้วก็ลองมาตกบ่อนี้ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องหรือไม่เป็นเรื่องนะครับ อันนี้พี่คอมก็ไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นไปดูมาแล้วนะ มันอยู่สูงมากๆนะครับข้างบนมันอยู่สูงนะครับ มัน หลอกตาเรานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะลงเหยื่อแรกแล้วนะครับ จะลงระยะ39ก่อนนะครับ ซิก้า ซินิว่า เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าจะมีอาการไหมไม้แรก เหยื่อแรกไปเลย มันเล็มเบาเบาเบานะ
รถมีเสียงมัน
ยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้
หายแป๊บนะ ลงมาแล้ว
ถ้าจะ
แม่เช้าเลยนึกว่าไว้ต่อเจอก้นมาจริง
หมายแรกยังไม่มีอาการนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พูดเลย
ไม่ย้ายหรอก การปักหัวแล้วเว้ย อยากโดนหมิ่นอ่ะ
พูดดังสดค่ะ
ครับพี่นะ โดนแน่อีเนี่ย ฮันนอโดนแน่ ขำครับพี่น้องขำ
เหรอ
โอ้ปาดฟูบ่เฮ้ย
กำกู้ มันมากับกู้
<laughs> ปาดคำกู้เด้อ แต่ว่ามันหนักแต่ว่า
ไปอยู่เลยไปอยู่
ยายได้แต่
เดี๋ยวขอตกนะ
เดี๋ยวขอตกนะเด้อ
มันมาขึ้นผมลา
ขึ้นนำแบบมันต้องมีอย่างเลย
เออขึ้นนำแบบนี้เลย
เฮ้ยน้ำไม่ต้นอ่ะ
เออ
<laughs>
ไม่เดียวได้มากู้
เป็นยังเดี๋ยวผมอ้อยเฮ้ยตัวนี้แหละ มันอันนี้มันตัวน้อยแล้วเขาปล่อยไปเป็นอนาคตของโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวให้ดูซ้ายครับ เต็มปาก ปากบนถึงกูเลยด้วยกัน นี่ ดูไส้ดูไส้ คันละ100 บาทนะครับอันเนี้ย ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย มัน 4-5 ขีด เกินอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวเก็บปลาใส่กระชังก่อนนะครับนี่ ใส่สวยอยู่
เออวันนี้ขอชูพนักงานเนี่ย กินจะได้เตียงตัว
ตอก
ให้ครบเลยกัน
มาหาย ตอก เห็นโอมแล้วก็แบบ เฮ้ยมันโดนว่ะ ถ้าจะโอมเลยตะกี้เนี่ย พูดมันยอมลงอ่ะ ตัวมันจะเซตตะกี้
ไอ้เป็นปลาแล้วไอ้กินอย่างเต้งไอ้กินด้วยเย็ด ทุกกระทุก กินเตอร์กินเต้งไปเลย
เรียบร้อยเลย
กินไข่แมงมันหมด <laughs> กินคือแย่หมดเลย
ไปจ้อมปลานีนเราจะเอาปลาแก้วมาจ้อมเห็นไหมดิ
เจ้าอย่าไปสอนอัน สอนปลาให้กินไข่แมงมัน
โลเท่าไหร่ก็
กิโลปักแปด
วันหนึ่งมันเจอกี่แบตอ่ะ700ลงไปเป็นเล่นเลยอะ ย้ำ
อาการโอ้อาการดีจังเลย
มาอีกหนึ่งตัว
มาแล้วเว้ย
เซงแล้วนะครับตอนนี้ครับพี่น้อง
นั่งกินมา
เดี๋ยวเห็นปากกันแง้มเลย
อืม
พี่ต้นยังไม่ใส่แยบมดอีกเหรอ
ไปแล้ว
ก็ดื้อไม่ยอมใส่ตี
ไปแล้ว
ตามสเต็ปอะกินคอลุ่มกระแตะ ลองมาคิวผมหน่อยก่อนก็เปล่า
ไอ้จอมเบ็ดก็ตุ้งจิ้งตุ้งจิ้งอย่างนั้นเนี่ย
อยู่แบนดักเซฟเนาะ
เรื่องมันข้ามอ่ะ พอสองอันกันเลยตาซ้ายพอโทรศัพท์ตาขวาพอพูด
เก่ง
คือมึง
ลงไปเตะลงไปเตะแล้วแบบนั้น อ้าวอ้าวอ้าว
ป่ามันเริ่มแอคทีฟขึ้นละเอ้า
อ้าว เฮ้ยเกือบติดต้นไม้โอ้โหสมมติปัตตานอยู่ มันย้ำขนาดนั้นแล้วยังมาโดนปะ ปิ๊บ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 ไปเลยอะ
น้อยกว่านะ
ฟันนิ่มนะกินอะ ไป แต่น้อยให้หวานตัวไปเลยนะ ลงไปกับเตะลงไปกับเตะเนี่ย มันได้ป้อนผงหรือดักเสียบ <laughs> ขว้างบนทุนจุดมันขว้างใกล้ไปหน่อยนะน่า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  กดเบากดเบา นี่เนี่ย ยกยก
ฟังมาแล้วตัวตักจอมเม็ดกันนะ
ตอกเลย
ผมจอมเม็ดมาตัวเอี้ย
ซ้ำซ้ำเปิงระเบิดเลย อาการทุ่นมันซ้ำยิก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 เลยนะครับเมื่อกี้ อาการทุ่นมันซ้ำยิกยิกผมก็เลย วัดดูนะครับ
ข้ามคืออะไรอะ
<laughs> ซ้ำคืออะไร ซ้ำคือตอกเอ้ยซ้ำคือมันซอยนะครับ สายนี้สายปล่อยครับสายปล่อย ไปง่ายก่อน
วางขอเตยไปเลยก็ได้อะ
ทฤษฎีนักเว้ย <laughs> ทฤษฎีนัก
มันต้องมากระจะกระเตะอะไรสักอย่างอะ จ้างขอเดียวนะขอแล้วก็มัดยาวเนี่ยจบ
น่ากะ
อืม
ตายแล้วตายแล้ว
เอาตัวน้อยเข้าเลย ใช้เนี่ยไม่เวฟทอดอันทอดกรอบอะ
เก็บหมดบอกกันนะ
เยอะมากอะ
ลงพรวดครับลงพรวด อ่ะเดี๋ยวปล่อยตัวนี้มันตัวเดียวอ่ะ ถ้ามันยังน้อยอยู่ก็จะเก็บละ เก็บด้วยกันนะกันน่ะ มันบอกเขาเนี่ยเนาะเนาะเนาะ ซึมเบาๆเนาะ ดู เฮ้ยเฮ้ยจะไหลจะไหลมาไหล ไม่โดนได้ไง
เราสัก10 โมงก็จะเข้าดีอ่ะ
นินไซใหญ่เนาะ
เพราะว่าแต่เจ้า เราคุยไหมคุยอย่าง
แม่นะ
มันเลยอันนี้
ลงพั่มลงพั่มนะ
ไซใหญ่มันก็ลวกกันเนาะมันก็ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะเนาะ บิแซบกินอาหารเดี๋ยวมาแล้ว
อดใจรอสักแป๊บเดี๋ยวก็เข้า
มาแล้ว
ตอกเกิงข้อนะใส่ได้เลยพี่เนี่ย
นั่นแหละ
ข้อหลวงบหลวงเนี่ย
ก่อนเนี่ย ไหว นั่นแหละกับเจ้าคือถอกคือถอกนะกูจะคุยไหมดีกว่าวะเนี่ย
มาขี้กันมาได้หรอก
มันมาตักไปไหนหาอู้เดียว
เพิ่งกินเบียร์ในโรงเรียนป่ะ
จะเอาแล้วนะ
ไปเลยไม่แรงพวกอะ
<laughs> นึกว่าจะเอาเลย
โค ได้แต่ดีอะ
เห็นมันติดเหล้าติดเบียร์มากทีอ่ะ
เออให้เข้าโรงพยาบาลดีกว่าโอ้ตายอ่ะให้เข้าโรงพยาบาล
พูดเต้นนะกะ
ก็จะแม่เห็นเมื่อไหร่อันนั้นอ่ะ
เนี่ย
รอบมันอ่ะเมษา
กินแน่นะ
เออ
เมษา
แม่น
ชิ่งเข้าโรงพยาบาลก่อนเลยเนี่ย
เออ2 อาทิตย์แปดแล้วเว้ย
อืมเสียเอ้ย
แห้งไปแล้วเว้ย
อืมถามอยู่แต่
ของมันดิ้นหน่อยไอ้อย่างมันดิ้นมา
ไอ้ตาทุนขี้ข้อกับเบนนะ
ตกกะไอ้มันเดี๋ยวนี้ไอ้เลื่อนขึ้นไปหน่อยก็ถ้าอันมันไอ้ใส่ไม่ได้มันจมหายหมดอ่ะ ก็ไม่ไปที่เปิดอะลูกฮะ
กับบัดเชิง
ตั้ง8ตก3นี่มัน8 3ว่าไหลหาน้ำเอา
เป็ดมาได้พี่
เออ7 7
ถ้าแปดมันเขาจะยกลงไป
โอ้ กินจะอี้นี้ มันยกมาแล้วกำนะรอมันตอกผมกำนี่ไม่ได้เนี่ย ยกพอจะเลยข้อแล้วนะตอกไปหน่อยเรียบร้อย
โอ้ โห เราก็ดีอู้ป่ะ
เอ้ยตอกไปแล้วตอน โดนอีกแล้ว
โอ้เอวีไอ้ มันจะกี่ที่คูอ่ะ
ไปยุ่งปุดไปยุ่งจะไปยุ่งปุด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
ที่ครูเลยยังเก่า
อืม
ก็แบบปูดก็แบบเปิดอะไรอย่าง ให้ขึ้นไปให้หลิวพ่ายเขาโดนแบบบึกที่800 โลให้เรียบร้อยเลยนะ <laughs>
อืม
ปลาบึก100 โลกินหลิวไม้น่ะ ยกยกออก มาแม่ลงลงลง
ตัวนี้มันหน่อย
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ยกเนี่ยลูกบอลเนาะ
เนี่ย
<laughs> ลงในน้ำนี่แก้หัวไหลเนี่ย ลูกบอลเนี่ย
ตอนนี้อยู่ดีๆก็39มัน ปลาหายเฉยนะครับผมลองเปลี่ยนมาเล่น27ดูนะครับนี่ เดี๋ยวลองมาลุ้นดูกันนะครับว่า27จะมีตัวไหม
สวยยืดได้สวยได้ยืดออกเรื่อยๆดู
เดี๋ยวเรา ลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งมาประมาณเที่ยงนะครับ ตั้งแต่ที่ได้เมื่อเช้านะครับก็ ปลาไม่กินเลยครับ 50,000 ตัว เอ้ย50,000 ตัวมั้งเหรอ50,000 ตัวบอกแค่นี้ครับโรงเรียนแม่ตืนนะ อำเภอลีนะครับ คันละ100 บาท นะครับ ก็ผมน่าจะโดนแล้วแหละข้างล่างมันมี2บ่อนะครับเขาเปิดให้ตก2บ่อแล้วก็ ข้างบนนะมี3คนก็คือพวกผมแล้วก็ข้างล่างมี20กว่าคนนะครับตอนนี้น่าจะกลับบ้านเกือบหมดละ คือปลามัน ไซส์เล็กครับแล้วก็ นานๆกินทีนะครับไซส์ใหญ่มันไม่กินเลยนะ ที่เห็นเมื่อเช้าครับก็ประมาณนี้ใหญ่ใหญ่มาก็ใหญ่กว่ามือนิดนึงนะครับก็ประมาณนั้น ก็ถ้าไม่ได้กลับบ้านก็อาจจะย้ายไปข้างล่างเพราะว่าข้างล่างยังพอมีอาการปลาเล็กให้เราเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะนั่งลอยตรงนี้สักพักนะครับเมื่อกี้ผม ลอยไปแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมหลอนนะ ผมเจออาการปลาหรือว่าลมก็ไม่รู้ โอเค มาดูกันว่าจะได้ย้ายหรือว่าจะได้กลับนะครับ แล้วก็ มินวันนี้จะได้ทาตาผอย นะครับ
หัวมันรุดแล้วไหน
ตอนนี้เราก็ย้ายมาที่อีกบ่อนะครับไม่รู้ว่าจะมีอาการปลาให้เห็นหรือเปล่านะผมก็ลงไปสักพักนะครับแต่ว่า เงียบปิ้งครับเงียบปิ้ง
ก็จะพูดจาของเงียบ
ถ้ามันเงียบปิ้งเดี๋ยวผมจะเซิ่งแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ มานั่งสักพักแล้วนะครับ พักใหญ่แล้วเนาะ คือ มันไม่มีปลามากินสักตัวเลยครับ แล้วก็ ไอคนในบ่อก็ แทบจะไม่ได้ปลากันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้เกมยังไงน้ำตื้นประมาณแค่นี้ครับประมาณศอก ครึ่งเมตรหนึ่งเนาะมาถึงเมตร
ประมาณ 80 เซน
ศอก น้ำมันตื้นนะนี่39นะก็กลางบ่อแล้วนะ คือปลามันไม่กินครับ ยังไงก็ไม่กิน
ยังไงก็ไม
ไม่รู้จะทำยังไงต่อดีแล้ว
่แย่
บ่อข้างบนที่เราได้เมื่อเช้าที่เราได้ปลานิลไซส์สวยๆก็มันก็ไม่กินเลยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งเหงา
เออเอาเยี่ยมไปต่ำรู้แมลง
เย็บมดก็จะหมดแล้วนะครับ
เนี่ยพอจะหมดแล้วค่ะ
เหลือกี่ห่อนะ
โอ้ไอบีใส่เท่าไหร่แล้วเบีย
3 ห่อเนี่ย
ผมใส่ไปห่อแปะแล้วนะ
เสี่ยงไป ประมาณจะ2ห่อแล้วไปนะ อ่ะเราก็มาดูกันต่อไปครับถึงตอนเย็นไปเลย ว่ามันจะกินหรือไม่กิน ถอนอาหารเฉยๆ <laughs> ถอนอาหารปืดขึ้นมาแบบ
จะโอ้โหตัวตื้อว่าตัวเก้าตั้งไป
ถอนขึ้นมาดีละ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแก้มือใหม่ครับ
ถอนอาหารก็ว่า กดลมปาดทุ่นเลยจม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแก้มือใหม่ครับ
โอ้พรุ่งนี้นะ โรงเรียนแม่ตืนอำเภอลี้นะครับ โรงเรียนแม่ตืนอำเภอลี้ปล่อยปลา50,000ตัวนะครับใครจะมาก็ ไม่ต้องมานะครับ นี่ผมบอกแล้วนะ ผมพลาด โอเคครับตอนนี้ปลามันก็ไม่ได้กินเบ็ดแล้วมันไม่กินเลยนะครับ วันนี้ก็ ขึ้นน้อยมากปลาขึ้นไม่เยอะเลยครับ ประมาณไม่ถึง10โลไม่ถึงผมว่าไม่ถึง แล้วก็ เกมทามินวันนี้เราก็คงจะไม่ทาแล้วครับเพราะว่า อาการปลามันไม่ได้แข่งกันนะครับคือ ตอนตกอยู่ข้างบนนะครับมันก็พอมีอาการนะครับแล้วก็ปลามันก็หายมันไม่ทันได้แข่งกันมันไม่สนุกครับ เราต้องมาแข่งกันแบบมันๆถึงจะสนุกครับรอบนี้ขอยกเลิกไปก่อนนะครับ ทามินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้านดีกว่าครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวให้ดูปลาของเราวันนี้นะครับ ถ้าผมไม่ไปบ่อบนเมื่อเช้าก็น่าจะไม่ได้ตัววันนี้ แค่นี้ครับ นี่นะครับปลา แค่นี้ กลับบ้านกันดีกว่า